วันนี้ผมจะมาสอนทำปากกา Stylus จากปากกาธรรมดา ต้องใช้ปากกาที่มันสามารถถอดหัวได้เท่านั้นนะครับ อ่า อย่างแรกถอดหัวออกมาเลย แล้วจากนั้นก็เอาไส้ในออกมานะครับ อ่า เราเขย่าดูนะครับว่า เราเช็คสักหน่อยว่ามีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่าก็เอาออกมาให้หมดนะครับ ต่อไปใช้ cotton bud นะครับ ที่จริงใช้แค่อันเดียวก็ได้นะ โอเค จากนั้นให้เราใช้กรรไกรนะครับ ตัดครึ่งของมันนะครับ ให้เราเล็งนิดนึงนะครับผมนะ เผื่อแบบไม่ตรงอะไรอย่างนี้นะครับ ตัดไปเลย อ่า ทีนี้ก็จะได้แค่นี้นะครับผม จากนั้นก็ไปประกอบกับหัวปากกานั่นเองนะครับผมนะ ใส่เข้าไปเลยครับผม ใส่ให้มันแน่นๆนะครับผมนะ แน่นที่สุดที่เราจะทำได้นั่นเองนะครับผม เมื่อใส่กับหัวเสร็จแล้ว ก็ประกอบเข้าที่เดิมเลยครับผม หมุนให้แน่นๆเลยนะครับผมกันหลุดนั่นเอง เรามาดูวิธีใช้กันดีกว่าครับท่านผู้ชม อย่างแรกนะครับ ต้องใช้น้ำหนึ่งฝานะครับ เอาน้ำมาทำอะไรเลยเหรอ เราดูกันครับ อย่างแรกนะครับ เทน้ำลงไปในฝานิดหนึ่งนะครับผมนะ จากนั้นก็เอาหัวปากกาจุ่มลงไปในน้ำเลยครับผม จุ่มไปเลยครับ เมื่อหัวชุ่มแล้วนะครับผมนะ ให้เราใช้มือของเราเนี่ย บีบให้เอ่อตัว cotton bud มันมันหมาดนะครับผมนะ อย่าให้มันเปียกจนเกินไปนะครับ ไม่งั้นหน้าจอจะเปียกนั่นเองนะครับ บีบให้มันหมาดๆเลยนะครับผมนะ พยายามให้น้ำมันออกมากที่สุดนะครับผม ส่วนวิธีจับนะครับผมนะก็คือ ให้เราเอานิ้วกลางหรือนิ้วชี้เนี่ย มาแตะตรงตัว cotton bud นั่นเองนะครับผมนะ ถ้าจับตรงขอบมันจะไม่ติดนั่นเอง เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูเลยนะครับ มา โอเค ปรับแสงเรียบร้อยแล้วนะครับ ซูมอีกนิดหน่อย โอเค เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะครับ ก็คือแท็บเล็ตผมหน้าจอแตกด้วยก็เลยอาจจะเขียนไม่ติดนิดนึงนะครับ ถ้าทุกคนเอาไปทำตามนะครับ น่าจะเขียนติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้ก็จะจับแน่นๆนะครับผมนะ เพราะมีบางครั้งอาจจะหลุดมือได้นะครับ นะครับผมนะ ใช่ หน้าจอแท็บเล็ตผมมันแตกนะครับผมนะ ก็เลยแบบเขียนไม่ค่อยจะติดนิดนึงนะครับ อ่า แต่ถ้าทุกคนไปทำตามเนี่ย อาจจะติดก็ได้นะครับ อ่า อันนี้นะครับผมนะ เป็นขีดๆนะครับผม แล้วก็เซ็นลายเซ็นโชว์เลยครับผมนะ เอ๊เขียน เขียนได้ด้วยครับผม เป็นไงบ้างฮะสำหรับคลิปนี้ หวังว่าทุกคนน่าจะทำได้นะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ